สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี น้องหญิงครับ มาพบมาพ้อกับบ่าวโทนในช่องทองพูน แบ้น้อยน้องอุ๋งอิ๋งครับ กับบรรยากาศ ยามค่ำๆครับหลังฝนตก เศร้าได้ จากข้าวเนาะครับเนาะกับตอนนี้ทีมงาน รถตู้ก็เตรียม เฮ็ดมาไล่น้ำใจที่ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี โอนมาให้น้องอุ๋งอิ๋งเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ด เพื่อที่สิคล้องให้น้องมือแลงครับ อ้าวมีทั้งรถเกี่ยวหญ้ามีทั้งรถนักเรียนบาทนี้ เออ เออ รถนักเรียนมาแต่ส่งนักเรียนครับ มาแต่ส่งนักเรียนรถคันแรกผ่านไปครับบ่าวโทนถ่ายบ่ทัน ก็เลยได้มาถ่ายคันที่สองครับ พอดียางมาเบิง พออาทิตตาว่า เป็นหยังนกคือตายว่าซั่น เป็นนกเขาครับพี่น้องนกเขาเนี่ย นี่ ตัวนี้น่าจะโดนรถชนนะบ่าวโทนคิดว่าเพราะว่า เพิ่นตอนดึกๆเนี่ยเพิ่นมาจับสายไฟแล้วเพิ่นสิมักลงมาลงมาในถนนนะครับนกพวกนี้คือเพิ่นสิลงมาในถนน มากินซากเขียดซากกบหรือว่า กินกบกินเขียดเวลาฝนรินนะ คือเมื่อคืนฝนรินอยู่เมื่อคืนนะพี่น้องแล้วบัดนี้พวกกบเขียดมันก็สิมักลง ลงมาในเอ้ยขึ้นมาในถนนนะนกพวกนี้เพิ่นบ่ได้ย้านเด้ ฝนตกฝนหยังเพิ่นบ่ย้านเด้ครับ เพิ่นสิลงมากินแล้วน่าจะโดนรถ ไอ้ที่เขาไปตลาดเช้านะครับไปซื้อกับข้าวซื้อหยังนะซนเอาก็เลย พอชิตาว่า ไผละยิงพุ่นนะโอ้บ่าวโทนบ่ยิงบ่าวโทนบ่ทำบาป ชมบรรยากาศยามแลงกันครับ ห้าโมง ประมาณห้าโมงครึ่งครับตอนนี้ นี่ ฝนตกเมื่อกี้ถือว่าตกแห้งเลยพี่น้อง พูด ห้องมาอีกแล้ว ตกอีกมื้อแลงนี่ ตอนนี้จากที่เฮาต้องการน้ำ เริ่มจิตใจบ่ดีแล้วครับพี่น้องคนที่หว่านปุ๋ยไว้ย่านกันแท้ขาดน้ำปุ๋ยไหลหนี้นะ เพราะว่าตกวงวงเว้นนี่คือ จาก หัวน้ำพุบ่าวโทนเหลือสามหัวยาวประมาณข้อมือหนึ่งนี่ครับพี่น้อง ยาวประมาณมือหนึ่งเนี่ย พอแต่ฝนเซาเหลือหัวเดียวโผล่อยู่ตรงนี้อีกสองหัวจมน้ำเรียบร้อยครับ หัวน้ำพุ เรียบร้อยเลย ตกแห้งครับ อ่า และนี่เบื้องน้ำกันหน้างานนี่ครับท่วม เบิ่งติล่ะ ท่วมกันว่าสูงนะครับ ไปตัดใส่เบ็ดแห้ง ไปหาใส่เดือนใส่เบ็ดบ่ พอดีเอาบักจกให้เพิ่นไปแต้มมาให้ครับ มื้อนั้นมื้อนั้นขุดได้สามเทื่อมื้อนี้คิดว่าน่าสิได้ประมาณสี่ห้าเทื่ออยู่ดอกครับ
หลายกว่านั้นอยู่
คิดว่าน่าจะได้บ่ บ่ต่ำกว่าห้าเทื่อครับเบิ่งแล้วไอ้แต้มแต้มหนากว่าเก่านะเอาให้อยู่ว่าบอกว่าเอาให้อยู่นะ บ่อยู่ก็บ่เป็นหยังครับบ่อยู่ก็ให้เพิ่นไปแต้มใหม่ เนี่ยได้บักจกมาแล้วบัดนี้ บรรยากาศครับฟ้า ทางนั้นคือทิศทางที่ สิไปเล่น มื้อแลงครับ ห้วยทับทัน ตำบลจานแสนชัยครับพี่น้องจานแสนชัย ห้วยทับทันศรีสะเกษครับ ฝน ฝนมืดตั้งเข้ามาแบบ ยิ่งใหญ่อลังการครับพี่น้อง ฝนตั้งเข้ามาแบบยิ่งใหญ่อลังการแฮง รอเบิ่งครับว่ามันสิตกบ่มื้อแลงนะครับ เดี๋ยวสิไปหาเนี่ยเอาจอบนี่แล้วไปขุดใส่เดือน เบิ่งว่ามีเบ็ดจักหลังอยู่หั่นหน้าเพิ่นได้เอาเบ็ดมาถิ่มไว้ให้บ่ สิว่ามีอยู่สิบหลังคือเก่าอีกสิได้ปลาตัวเดียวอีกติ บรรยากาศ ยามค่ำยามแลงครับ ตอนนี้พ่อนนท์กับแม่บี้ก็คือสิออกไปงานพร้อมกันเลยครับ ออกไปงานพร้อมทีมรถตู้เลย ก็คือเฮามีแผนที่สิเอาซุ้มมาลงอีกหลังหนึ่งครับลงนี่ล่ะหม่อง ไฟโซลาร์เซลล์ เสานี่ครับ หม่องมอเตอร์ไซค์จอดอยู่นี่ครับเหลือวางไว้ให้สามารถลงซุ้มได้อีกซุ้มหนึ่งพอดีนะครับพี่น้อง ก็สิสามซุ้มสี่ซุ้มกับซุ้มนี่ซุ้มนี่บางที่อาจสิหมุนออกไปครับหมุนออกไปแล้วก็เอาแคร่มาวางนะให้มันสามารถนั่งได้ สี่ซุ้มไปเลย มีหม่องว่างมีหม่องตั้งอันนั้นเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ หรือสิเอาไว้ เป็นหม่องเฮ็ด ไอ้กับข้าวเฮ็ดอิหยังกับแกล้มกับหยังก็ว่าไป ปิ้งขนมปังไอ้ เอากระติกน้ำร้อนมาวางแล้วก็เอากาแฟซองมาวาง <laughs> ผู้ใดอยากกินกาแฟก็มีขนมปังมีอันนี้นะครับพี่น้องเออว่ากันไปครับ เดี๋ยวค่อยเฮ็ด ตอนนี้ สิขายตอนใดพุ่นนะ อืมก็กำลังโซเลกันครับข้างในให้เขาโซเลกันเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกำลังเฮ็ดมาลัยกัน นี่เบิ่งโด โดนี่จ้อม จ้อมไอ้เป็นหมาที่มักอาบน้ำที่สุดในโลกครับ โดสิอาบน้ำมื้อละห้าสิบรอบ เบิ่ง นี่ เปียกอยู่ตลอดครับ จักหน่อยก็แล่นไปลงน้ำคือเก่า แล่นลงน้ำแล้วก็ขึ้นมานอนเกือก โด โดไปเอาเงินมาแต่ไสสองบาทนี่ฮะ ไปคาบเงินมาแต่ไสสองล้านนี่ เอาเงินสองล้านมาถิ่มไว้นี่ได้จั่งใดโด เก็บเลย เก็บเลยนี่เงินสองล้านเดี๋ยวเก็บไปใส่ต้นกฐินครับ เงินผู้ใดมาเฮ็ดหล่นอยู่นี่สองล้านบาท เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ต้นกฐินครับพี่น้อง พศสองห้าห้าแปด อีกเหรียญหนึ่งล่ะ พศสองห้าหกห้า ห้าห้าแปดกับห้าหกห้าครับพศเหรียญ สองเหรียญนี่พี่น้อง นะครับ แดดเริ่มสอดแล้วครับ แดดเริ่มสอดแล้ว แดดสอดมาส่อง ใส่ป่าเขา ครับ โอเคครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่องทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับพูนลูกดิกจอบซองอยู่หุ่นว่าเฮาเฮ็ดอิหยังกัน <laughs> เพิ่นซองพี่น้องเพิ่นซอง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ